วันนี้พาทุกท่านมาดูภูพานเฮครับผม ปลูกกันในป่ายางเลยครับพอดีขับรถผ่านมาครับผมก็เลยแวะถ่ายครับให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นการทดลองมั้งครับ แบบปลูกขายหน่อเนาะ นี่ เพราะที่ผม ไปศึกษามานะประมาณ ปี5 เดือนน่าจะได้แบบ ขายหน่อแล้วนะไอ้ต้นนี้ ไอ้ภูพานเฮ เนี่ยปลูกตามร่องยางเลยครับ ความห่างประมาณ6 เมตรนะระยะห่างการปลูก ครับ แสงไม่ค่อยเยอะนะครับเข้ามาแต่ว่าไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะโตอยู่มั้งครับ ดูทรงแล้วก็ เนี่ยขึ้นอยู่ครับ มี ยอดขึ้นอยู่ครับ ตอนนี้แถวบ้านผมเห็นเริ่มปลูกกันเยอะแล้วครับ ปลูกทีเดียวจบนะ อันนี้ปลูกแล้วก็กิน เอาหน่อยาวๆเลยครับขายหน่อหรือกิน นี่ก็น้ำขังครับ มีใครปลูกแบบนี้บ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ บ้านใครปลูกแบบนี้ อยู่ในป่ายาง